สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่เก้าค่ะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนผาสุขงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเขาวิ่งเจ็ดเนาะค่ะเนาะเขาโตวิ่งค่ะจับคู่บ่เขาสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนผาสุขข้ามโขงพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแนวทางของเซียนผาสุขข้ามโขงสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ดีครับเป็นจังไดเนาะว่าการเรียกกันรู้น้อยเนาะเรียกจับผู้ให้บ่ถือเนาะ
มีเขาไม่รู้นะอาจารย์
กลางแดนนี่จริงอ่ะเลขมันบ่ไก่เด้ผมก็อธิบายอยู่คันเพิ่นนั่นตามผมฟังแล้วอันนั้นอันเพิ่นเบิ่งคลิปไปจนจบแล้วก็ฟังผมอธิบายเนี่ยเพิ่นสิเข้าใจอยู่
ค่ะ
เออเพราะว่าเลขผมให้วิ่งมันหันมันก็เข้าแต่เลขวิ่งน้อยเนาะ
จ้า
ผมให้วิ่งมันหันมันตัวใดก่อนล่ะเฮ้ย เบิ่งก่อน
กำลัง
หลักฐานก่อน
กำลังเปิดหาอาจารย์นี่แล้ว
คือมันมีหลักฐานอยู่
วิ่งสองกับเจ็ดค่ะ
ผมให้วิ่งว่าหันมีโอ้สองกับเจ็ดเนาะแอนเนาะ
แมนค่ะ
มันก็ บัดจับคู่บัดเนี่ยห้าสองผัดออกห้าสาม เนาะ
ค่ะแมนค่ะ
<laughs> วันนี้ จึงได้เราบัดเป็นนั่นนั่นมันก็เลยเอาถือว่า
โอ้อาจารย์อาจารย์สุยสุยทั้งสองตัวนี่หาสองกับหาเจ็ดนี่
น้อย ผมได้เอาเลขเบิ้ลให้แอดบ่ฮือมีสองสองเจ็ดเจ็ดบ่เหรอ
บ่มีเลยค่ะเออมีค่ะมีมีมี
ผมก็ย่านแต่มันเบิ้ลผมก็ระวังอยู่กับมันไหนกับมันก็บ่ถือเขาล่ะเจ็ดเจ็ดผัดออกเจ็ดหกเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
เออก็ถือว่า บ่เขาละเขาแต่เลขวิ่งอ่ะล่ะครับแม่นเพิ่นเอาไปหาตัวอื่นใส่มันก็สิถือรถดอก
จ้า
เดี๋ยวนี้ผมของวันที่เก้าด้วยเด้อของวันศุกร์วันที่เก้า
ค่ะ
หรือวันที่เก้านี่ก็สิเป็นเลขสองตัวคือเก้า
ค่ะ
เอออันเลขวิ่งนี่
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็คือเก้าอันละบ่หลุดเบิดดอกถ้าหลุดตัวหนึ่งต้องเหลือตัวหนึ่งคือเก้าละเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
อืมมันเป็นเลขตัวเดียวกันหลายงวดแล้วที่ผมให้มาตั้งแต่ผมตั้งแต่สามแปดอย่างมาผลนอก
ค่ะ
มันก็มีแต่เขาจะเรียกวิ่งมาเรื่อยเมื่อกี้นี่ก็สองกับเจ็ดก็หลุดสองมาเจ็ด งวดนี้ถ้าหลุดศูนย์ก็ต้องมาหาหลุดหาต้องเหลือศูนย์ด้วยแอดเดอร์มีศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้าค่ะ
กับห้าเลขผมอยากเป็นเลขกัน แต่ว่าเป็นตัวเอ็นสองตัวนี่มันต่อไปผมจับคู่วันนี้จับคู่กับที่หกตัวที่เก้าล่ะ
จ้า ค่ะ
นี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
แล้วก็ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ไล่กันไปเรื่อยได้จนหอดศูนย์เก้าศูนย์แอดศูนย์แปด
โอ้ค่ะได้ค่ะอาจารย์ศูนย์แปดค่ะ
เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
ครับแล้ววันนี้ก็ตัวสุดท้ายตัวที่หกนี่ห้าเก้าแอด
ห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้าแล้ววันนี้ เอาตัวกันสักสองชุดได้เด้อแอดเดอร์
ได้ค่ะ
กันมีหกเก้า
หกเก้าค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ที่เป็นห่วงอยู่นี่ก็เป็นห่วงย่านมันเบิ้ลคือว่าต้องเบิ้ลเรียนคำว่าเบิ้ลก็หาบแท้ๆละ
ค่ะ
เพราะอาญาตั้งแต่หาหาผมบ่ได้จับหาหาอยู่เด้อแอดเดอร์ให้เป็นนั่นเอา
ค่ะ
อันนี้เอาเลขสามตัวแอดเลขสามตัวนี่มี ศูนย์ห้าศูนย์แอด
ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ ห้าศูนย์ห้าเลขตัวเดิมแอด
ห้าศูนย์ห้าค่ะ
ห้าบาทนี้ตัวที่สามศูนย์หกศูนย์แอด
ศูนย์หกศูนย์ค่ะ
เอ่อแล้วก็ศูนย์ศูนย์ห้าแอดอยากหลายตัวจังน้อยเลขสามตัว
ศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์ห้าเป็นเลขเบิ้ล
ค่ะ
ก็แอดเน้นๆตัวนี้ล่ะเน้นต้นห้าศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกศูนย์นี่ล่ะเป็นเลขห้า
ห้าศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกศูนย์ค่ะ
เน้นสองตัวนี่ล่ะวันนี้เลข อันสองตัวนะก็ เน้นศูนย์ห้ากับศูนย์หกเลยแอดเดอร์
ศูนย์ห้ากับศูนย์หกค่ะ
ห้ากับศูนย์หกอ่ะก็ทั้งหมดมีเท่านี้แอดทวนทวน
จ้า
ทวนมึงดู
อ่าทวนนะคะอาจารย์ มื่อนี้อาจารย์วิ่งศูนย์กับหานะคะ
ครับ
จับคู่มีศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็ห้าเก้าค่ะ
ครับถูกต้องครับ
อาจารย์กันไว้หกเก้ากับศูนย์ศูนย์นะคะ
หกเก้ากับศูนย์ศูนย์
ค่ะบัดนี้สามตัวค่ะมีศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
ห้าศูนย์ห้าค่ะ
ครับ
ศูนย์หกศูนย์
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์ห้าค่ะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับเน้นสองตัวมีศูนย์หาศูนย์แล้วก็โอนหาศูนย์หากับ
ห้าศูนย์
ศูนย์เลยเด้อ
ได้ค่ะ แล้วก็สองตัวอาจารย์เน้นศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะคะ
ศูนย์หาศูนย์หกเป็นเลขไอเลขน้องนั่นล่ะแต่ว่าวันนี้ผมหนักศูนย์นั่นละแอดสังเกตว่าผมจับผมจับติดศูนย์หลายนะ
จ้า แม่นค่ะอาจารย์
ว่าถ้าผู้ใดนั่นก็บ่ชอบเที่ที่ผมจับไว้หาหาตัวมาเสียบที่ศูนย์เข้ามาหาแล้วมีโอกาสถือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแอดเด้อ
ค่ะอาจารย์คะ
เลขสองเลขหยังเอามาใส่เราเป็นศูนย์สองศูนย์หนึ่งยังไปยังสนาครับมันสอบเลขมูนั่นเอามาเสียบใส่หากับศูนย์นี่ล่ะ
จ้า
เออจักสีอยู่คนอยู่ล่างนี่แหละว่าแต่ที่ผมจับไว้ให้นี่ก็อย่าลืมกลับนะเด้อเพราะว่าเลขผมมันกลับน้ำอยู่
ค่ะอาจารย์
สังเกตเบื้องที่แล้วๆมาเนาะหลายงวดแล้วเนาะมันก็ตั้งแต่วันพุธวันจันทร์ผุนมามันก็ขึ้นแต้มลงแต้มมียังไปจังสี่นะ
ค่ะ
เออคือเมื่อกี้นี่นั่นหาสองมันก็บ่ได้ไกลกับหาสามหน่อย
ค่ะ
อืมเป็นตัวเน้นผมซ้ำมันก็ขึ้นแต้มหนึ่งซา
ค่ะ
ก็เลยถือว่ามันก็เข้าแต่เลขวิ่งละเดียวนี่กันเลขที่ผมจับให้บ่ถือก็ถือว่าเลขวิ่งบ่หลุดเด้อเด้อ
ค่ะอาจารย์คะ
กทั้งเบิดทั้งมวลตัวนี้ล่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ผู้ของเมืองก็อันติ๊กๆเอาจังน้อยๆแน่น่ะนะคิดว่าจะเข้าอยู่ดอกอ่า
ค่ะ
ดีสุขทุกคนสวัสดีครับขอให้โชค
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงนะคะจากเซียนผาสุขนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะเซียนผาสุขเราวิ่งศูนย์กับห้าค่ะพี่น้องคะวิ่งศูนย์กับห้าค่ะจับคู่ค่ะมีศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้าโตกันหก เก้ากับศูนย์ ศูนย์นะคะพี่น้องคะสามโตศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ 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 ห้านะคะมื้อนี้เซียนผาสุขเราเน้นศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์นะคะพี่น้องคะแนวทางของเซียนผาสุขนะคะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาวิ่งเจ็ดค่ะเขาวิ่งเจ็ดนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เขาสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากเซียนผาสุขค่ะแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการนี้ด้วยค่ะพี่น้องคะที่สิได้หาแนวทางใหม่ๆนำแนวทางใหม่ๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะพี่น้องคะพี่น้องมื้อนี้นะคะแนวทางของเซียนผาสุขค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงทางเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวแอดกะสิบอกให้ครบเวลาเด้อพี่น้องเด้ออีกยี่สิบวินาทีนะคะพี่น้องคะอีกยี่สิบวินาทีเด้อค่ะพี่น้องคะผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องกดติดตามไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการนะคะที่สิได้หาแนวทางใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องแนวทางจากเซียนผาสุขทางบัตรมวลมันนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะแอดกสิได้ขอโตล่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ